เปรตมีน้ำเหลืองไหล พระมหาโมคคัลลานะได้เห็นเปรตหญิงตนหนึ่ง ซึ่งมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มตลอดร่างกายเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ล่องลอยอยู่ในอากาศ มีหมู่แร้งบ้างกาบ้างนกตะกลุ่มบ้างรุมจิกทึ่งอยู่ตลอดเวลา เปรตหญิงตนนั้นก็ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางอยู่อย่างน่าสงสารเป็นที่สุด ในชาติก่อนเปรตหญิงตนนี้เกิดเป็นมนุษย์สูงศักดิ์ ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระราชาเมืองกาลิงคะ คราวหนึ่งเกิดความหึงหวงขึ้นมา จึงได้เอาเตาซึ่งเต็มไปด้วยถ่านเพลิง เทลาดลงไปบนร่างกายของหญิงร่วมพระราชสวามีคนหนึ่ง ถึงกาลกิริยาแล้วได้ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เสวยทุกโทษอยู่สิ้นกาลช้านาน ครั้นหมดกรรมพ้นจากขุมนรกแล้ว เศษบาปยังมี จึงต้องมาเกิดในเปติวิสยภูมินั้น เป็นเปรตมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มตลอดร่าง เต็มไปด้วยถ่านเพลิง